ครูเน้นตรงนี้ก่อนนะ คือ ตรงเนี้ยมันจะไปใช้กับไอ้งานที่ครูให้ทำ ข้อควรระวังคือว่ามันจะมีจำนวนเท่าลักษณะอย่างเงี้ย ให้เข้าใจได้ว่ามันคือสามคูณถ้าสี่เท่าของก็ต้องเป็นสี่คูณถูกป่ะสองเท่าของนี่ก็คือสองคูณ เศษหนึ่งส่วนสามนี่ก็คือเศษเศษหนึ่งส่วนสามคูณเพียงแต่ว่าข้างท้ายเนี่ยข้างท้ายเนี่ยมันจะมีแบบแบบแบบเอ่อคำว่าผลบวกกับอีกแบบหนึ่งคือ สามเท่า ของ จำนวนจำนวนหนึ่ง เออมันจะมีข้อแตกต่างกันอยู่นะสามเท่าของจำนวนจำนวนหนึ่งก็คือสาม x ได้เลย สามเท่าของจำนวนจำนวนหนึ่งก็คือสาม x แต่ถ้าเป็นสามเท่าของผลบวก สามเท่าผลบวกจะเป็นสามคูณกับวงเล็บของการบวกเออ ข้อที่ทำเนี่ย มันจะมีทั้งสองแบบลองดูดีๆแยกประเด็นดีอย่าเอาความเคยชินของข้อข้างบนนะอ่านโจทย์ให้ดี สามเท่า ของผลบวกจะต้องเป็นสาม ของ บวก หรือถ้าอย่างข้อสามที่เป็นอ่ะสองเท่าของผลต่าง สองเท่าของผลต่างแสดงว่าจะต้องเป็นสอง คูณอยู่กับวงเล็บของการลบ ให้ดูดีๆด้านหลังคำว่าของเนี่ยสองเท่าของเนี่ยของอะไรถ้าเป็นผลต่างต้องเป็นวงเล็บแต่ถ้าเขาเขียนว่า สองเท่าของ จำนวนหนึ่ง แบบเนี้ยสองเท่าของ
Mama touch nobody know.
จำนวนจำนวนหนึ่งอย่างเงี้ยเป็นสอง x เนาะ อ้าวแยกประเด็นให้ดีๆ อ่า ส่วนข้างหลังเนี่ยถ้าเป็นจำนวนจำนวนหนึ่งแล้วเดี๋ยวเขาจะบอกบวกหรือลบอะไรอย่างอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ถ้าเป็นเจอผลบวกหรือผลต่างเนี่ยข้างหลังอ่ะมันจะมี บอกใบ้มาก็คือ เนี่ย จำนวนหนึ่ง กับห้า
Today say dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh.
ส่วน ข้อสามที่เหลือก็คือ จำนวนหนึ่งกับสามก็เป็น x กับสาม ไอ้พัดพัดพัดเปิดกล้องเนี่ยครูเน้นเน้นพัดมากเลยเนี่ยครูอยากเห็นหน้าพัดคิดถึงคิดถึง กว่าจะได้งานพัดมาทีนึงเนาะ อืม เออนั่นนั่นแหละ
โอ้ย
โอเคเดี๋ยวครูจะถามนะ <coughs> เอ่อจะไม่ใช่เรื่องในยังยังยังไม่ยังไม่ใช่เรื่องในในสามคำนี้
ครูครูครูก็ถามต่อไปเลยค่ะเลยถามต่อไปเลยค่ะ
ฮะ ถูกจะถามตอนถามตอบทั้งคำไปแหละวันเนี้ย
ให้หมดเลยครูให้หมดเลยไม่ต้องมีการบ้าน
เฮ้ยการบ้านก็ต้องมี นะ
ตึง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 
การบ้านที่ให้ครั้งนี้ก็คือการบ้านที่เคยสอนไปเมื่อตอนวันอังคารน่ะ ถ้างงอะไรไปดูซ้ำอีกทีหนึ่งนะ เอาทีนี้จะถามนะ
ผมก็จะไปโรงเรียนอยู่
แล้วคำถามเนี่ยมันจะไปใช้กับสมการ ที่มันเป็น step ที่สอง <coughs> สมการ step ที่สองคือ เราจะมีจำนวนที่เราไม่รู้เนี่ยอยู่สองข้าง
โอเค แล้ว
เงินมากกว่าไก่
นกมีเงินมากกว่า เดี๋ยว
นกมีเงินมากกว่าไก่เดี๋ยวถามก่อนเป็นชื่อเป็นชื่อญาติผู้ใหญ่ใครไหม
ไม่มี
ถ้ามีจะได้เปลี่ยน
ไม่มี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 
มีนะ
ไก่ร้องอะไรครู
อ่า ไก่ร้องไง ไก่ร้อง เค เอฟ ซี เค เอฟ ซี ป่ะ
<laughs> โอเคใจเย็น
อืมเออ
อยู่สิบบาท
ไก่มันร้องอะไรนะ
อ่า โอเค ทีนี้ <coughs> ถ้าครูบอกว่า
ๆนอนเล่นเพลง Simulator พีท อย่าเล่นเพลง
อ่ะโอเค
มีเงินมากกว่าไก่ใครมีเงินมากกว่าไก่เนี่ย
นกมีเงินมากกว่าไก่ <coughs> อยู่สิบบาท
ทำไมกูไม่ครูไม่เขียนนกด้วยอ่ะ
ใจะเย็นจียังเขียนไม่เสร็จเลย เราจะเริ่มต้นคนที่เป็นคนที่ถูกเปรียบเทียบ
จบ
เราจะเริ่มจากไก่ก่อนนะ ถ้าเรารู้ไก่เราจะรู้เงินของนกฉะนั้นเวลาเราจะทำอะไรเนี่ยให้เราเริ่มต้นที่คนที่ถูกเปรียบเทียบก่อนอย่างนี้
นกนี่คือ bird bird คือเลียบด่วน
อ่ะตอนแรกที่ครูถามว่า ถ้าไก่มีเงินห้าสิบบาทนกมีเงินอยู่หกสิบถามว่าไอ้หกสิบมายังไงก็เอา ห้าสิบบวกกับสิบถูกป่ะแล้วถ้าไก่มีเงินอยู่สี่สิบห้าเมื่อกี้โบ๊ทชูนิ้วมาเป็นห้าสิบห้าโอเคถูกต้องนะถามว่าห้าสิบห้ามายังไง มันก็เอาของไก่มาก่อนแล้วบวกอีกสิบ ถูกไหมอ่ะโอเคนะนี่ไง มันมาอย่างนี้แหละ นกเปรียบเทียบกับใคร นกเปรียบเทียบกับไก่เอาของไก่มา นกเปรียบเทียบกับใครเอาของเขามาแล้วมากกว่าอยู่สิบก็เอามาบวกสิบ
No
อ่าโอเคนะ
No
นกอ้าวไก่มีอะไรพออันที่สองไก่มีอยู่ไก่มีอยู่สี่สิบห้า
ผมเกลียดแมว
นกเป็นยังไงเขาเปรียบเทียบกับใครเขาเปรียบเทียบกับไก่เอาไก่มาก่อนนะเอาไก่มาก่อนแล้วเป็นยังไงมากกว่าอยู่สิบก็เลยบวกสิบ ตอนแรกมันยังไม่ยากหรอกถูกป่ะไปถามไปถามเด็กป สี่ อันนี้ก็ตอบได้
ฮะ
เออเอาถ้างั้นสมมติครูเปลี่ยนนิดนึง เนาะ
อ๋อวันนี้อ่านสเตชันปิดบริการหนึ่งวัน
โบ๊ทตอบแล้ว
อืม
แม่งปิดทุกวันเลย
นะ เอาอ่านโจทย์ดีๆนะ วันนี้นกมีเงินน้อยกว่าไก่อยู่สิบบาทนะจะเริ่มต้นที่คนเปรียบเทียบนะเอาไก่ไก่เป็นคนเปรียบเทียบนะ ถ้าสมมติไก่มีเงินห้าสิบบาท โอเคอันนี้จะถามถามปุณนะ จะถามปุณนะโจทย์อยู่ข้างบนนะ ถ้าไก่มีเงินห้าสิบ
เนี่ยครูมันเป็นลายคาร์บอนอีกแล้ว
ไก่มีเงินห้าสิบ นกจะมีเงินกี่บาท
สี่สิบ
ฮะ สี่สิบใช่ป่ะโอเคถูกต้อง
แป๊บนึงแป๊บนึงขอย้ายห้องก่อน
ทีนี้สี่สิบมายังไงสี่สิบเนี่ยเราคิดเองได้แต่ทีนี้วิธีการคิดคืออะไรล่ะนกเนี่ยให้เท่ากับไก่ไปก่อนเพราะนกเขาเทียบกับไก่ถูกป่ะแต่พอน้อยกว่าอยู่สิบก็ลบไปสิบมันก็เลยกลายเป็นสี่สิบ นี่คือวิธีคิดของการเปรียบเทียบของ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 คนสองคนนะแต่การเปรียบเทียบแบบเนี้ยเรารู้จำนวนไงมันเลยไม่มีปัญหา ถูกป่ะอ่า แต่ถ้าครูเปลี่ยนเป็น ครูเปลี่ยนเป็นสิ่งที่มันไม่มีจำนวนเนี่ยอย่างเช่น พัดพัดนี่ครูจะถามพัดแล้วนะทีนี้ถ้าไก่มีเงินอยู่ A บาท นกจะมีเงินอยู่เท่าไหร่อ่ะ
นกมีเงินน้อยกว่าไก่
ผมจะถ่ายหน้าครูโดยที่ยังไม่ได้รับอนุญาต
บาท
ถ้าไก่มีเงินอยู่ห้าสิบ นกเนี่ยให้เท่ากับไก่ไปก่อน
นกให้
ให้เท่ากับเขาไปก่อนแต่นกเป็นยังไงน้อยกว่าอยู่สิบบาทฉะนั้นเท่ากันไม่ได้
เอลบสิบ เท่ากับ
ก็ต้องลบไปสิบ
เฮ้ยถ่ายไงวะ
เอาพัดตอบสิตรงนี้เป็นอะไร
เอลบสิบ
อ่ะถูกต้อง ฉะนั้นเนี่ยถ้ามันมีคนสองคนนะทีนี้มาสรุปกันนิดนึงนะ ซึ่งตรงเนี้ยมันคือหลักสำคัญของสมการครั้งที่แล้วอ่ะครูเชื่อว่าครั้งที่แล้วเนี่ยหลายๆคน
ก็เพิ่งจะไปหาของกินมาไม่มีอะไรกินเลย
ครูยังไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้การสรุปนะถ้ามันมีคนสองคนมีการเปรียบเทียบกันอยู่ในลักษณะของมากกว่ากันน้อยกว่ากันลักษณะอย่างนี้
กับอะไร
นกมีเงินน้อยกว่าไก่เราจะเริ่มต้นที่ที่คนที่ถูกเปรียบเทียบเราจะเริ่มที่ไก่ ถ้าไก่มีอยู่ A บาท ให้สองคนนั้นนะเท่าไปก่อนนกเนี่ยเปรียบเทียบกับไก่ให้เท่ากับไก่ไปก่อนโอเคแต่นกเป็นยังไงน้อยกว่า สิบบาทไอ้อย่างเงี้ยเรียกว่าเท่ากันถ้าจะให้นก นกมีเงิน น้อย ต้องลบออกไปสิบ คือคือคือเสียงมันตีกันมากเลยอ่ะครูครูฟังไม่ถนัดนะ
ดูท่าดีแล้ว
อ่ะ โอเค อ้าวนี่เลยนี่เลยเอ่อโอเปก
Yes.
โอเปกนะโอเปกนะอ่านโจทย์นะดูโจทย์นะ
Yes. Finally. Finally.
โอเคดูดีๆนะนกเงินน้อยกว่าไก่อยู่สิบบาทถ้าครูให้ไก่มีเงินอยู่
ตัวตัว
B บาท โอเปกนกจะมีเงินเท่าไหร่
ครับ เอ
A มาจากไหนไม่เอา ต้องเกี่ยวข้องกับ B ครูเขียนบรรทัดที่สองว่ายังไงเอ่ย
ไก่มีเงินบีบาท
เออโอเค ไก่กับนกเนี่ยไม่รู้อ่ะไม่รู้จริงๆว่าเขามีเงินเท่าไหร่ถ้าเขียนเนี่ยไม่รู้ เพราะว่าสิ่งที่บอกยี่สิบบาทไม่ใช่ของไก่ไม่ใช่ของนกแต่มันมากกว่ากันน้อยกว่ากันอยู่ ยี่สิบบาทฉะนั้นเนี่ยกรณีเนี่ยให้ให้ไก่อ่ะเป็นตัวแปร เป็น B บาทนี่ไง ไก่กับนกไม่รู้เลยจะต้องเอาคนที่อยู่ข้างหลังเนี่ยเป็นตัวแปรก่อนเอาโอเปกครูถามอีกทีนึง ไก่มีเงินเท่าไหร่นะ
อืมหาปัดขว้าง
ไก่มีเงิน บีบาท
ไก่มีเงิน B บาท ครูบอกให้นกเนี่ยมีเงินเท่ากับไก่ก่อนนกจะมีเงินกี่บาท
บีบาท
B บาทโอเคถูกต้องถ้ามีการเปรียบเทียบมากกว่าน้อยกว่าให้เขาเท่ากันไปก่อน
ครับผม
อ่ะต่อมาถามโอเปกให้จบเลยเพราะยังไม่รู้ว่านกมีเงินเท่าไหร่อันนี้เขาเรียกว่ามีเงินเท่ากันถูกไหม
นำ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 
ถ้าเขียนแบบนี้จะมีเงินเท่ากันแต่นกมากหรือน้อย นกมีเงินมาก
น้อย
น้อยโอเคเขามีเงิน
อืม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 
เขามีเงินน้อย น้อยกว่ายี่สิบบาท ทำยังไงให้เขาน้อย บวกหรือลบ นกจะได้มีน้อย
อืม อืม
บวก ลบลบลบ
ลบเราจะต้องทำให้นกมีเงินน้อยตามโจทย์
อ่า
เราก็ต้องลบ
อ่า
ไป ลบทิ้งไปเท่าไหร่ยี่สิบ
ยี่สิบ
โอเคนี่คือหลักการการสมมุติตัวแปรของโจทย์ที่ไก่มีเงินกี่บาทก็ไม่รู้นกมีเงินกี่บาทก็ไม่รู้ขั้นตอนที่หนึ่งของโจทย์พวกนี้คือต้องทำอย่างนี้ก่อน โอเค ตอนที่ถามเพื่อนก็คิดตามไปด้วยฟังไปด้วยอ๋อเดี๋ยวก็ต้องถึงคิวเราถูกป่ะอ่า
ครับ ทราบ
รับทราบ เบสนะเบสนะ
โอปัด
โจทย์อยู่ข้างบนนะโจทย์อยู่ข้างบนนะ
ฮะ
อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยน แต่ไม่ได้โจทย์ยากหรอกโจทย์แค่เปลี่ยนคำว่ามากกว่าน้อยกว่านั่นเองถูกป่ะ
อืม
อ่ะ
หัวกว้างกว้าง
ว่าครูให้ไก่มีเงินอยู่ A บาท นกมีเงินมากกว่าไก่อยู่สามสิบบาทโอเคนะซึ่งจริงๆ
อีหมาฟิ
ครับ
นกก็ไม่รู้ว่ากี่บาทไก่ก็ยังไม่รู้ว่ากี่บาท
นไทม์ ตัวนี้นี่ตัน
ครูก็เลยสมมุติว่าให้ไก่มีเงินอยู่ A บาท
ฉัน
ครูจะถามว่า
อีนานิโมตัน
นก จะมีเงินอยู่เท่าไหร่
มีเท่าไก่ปะ
เออเท่าไก่ไปก่อนถูกไหมอันดับที่หนึ่งคือเท่ากันไปก่อนก็คือ A ถูกป่ะ
อืม
ตื้อตื้อ
ครับ
ขั้นลดขั้นขั้นต้นเนี่ยเอาเท่ากับเท่ากับเขาไปก่อน
ตื้อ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 
แล้วค่อยมาดูจริงๆ ตกลงนกเนี่ย
ตื้อตื้อ
มีมากหรือมีน้อย
อุไมวามุ
มีมากกว่า
ชินเดรุ
อ่าถ้ามีมาก
เอาไปบวก
มากกว่า ก็ต้องทำให้เขาเยอะขึ้นอ่ะก็ต้อง
บวก บวก
บวกด้วย
สามสิบ
บวกกับใคร เออนี่แหละอย่างนี้นะอย่างนี้นะเข้าใจเนาะ
เข้าใจครับ
เข้าใจโอเค แต่แต่อันนี้อันนี้คือ step หนึ่งนะเดี๋ยวถามให้มันครบคนก่อนมันมีมันมีอยู่สองสาม
ครับ
step เอ้าคนสุดท้ายสำหรับวันนี้มั้ง ใบเตย ใบเตยเอาโจทย์นี้แหละเพียงแต่ครูเปลี่ยนตัวเลขข้างหลังกับเปลี่ยนตัวแปรนิดหน่อย
โอปาติจาโร
นกมีเงินมากกว่าไก่อยู่สิบบาท แต่ไม่ได้แต่ไม่ได้หมายความว่านกนกมีอยู่สิบบาทถูกป่ะ
ถูก
ถ้าถ้าครูถามว่านกมีเงิน จริงๆในกระเป๋าตังค์เขากี่บาทเนี่ยเราไม่รู้นะ ไก่ก็ยังไม่รู้นะอย่างเงี้ย ป่ะเขายังไม่ได้กำหนด นะ อันนี้ถามถามใบเตย หลายครั้งนิดนึงแล้วกัน ถ้าสมมติไก่มีเงินอยู่ ถ้าไก่มีเงินอยู่เก้าสิบบาท นกจะมีเงินอยู่กี่บาทถามใบเตยก่อน
นกจะมีเงินอยู่ ร้อยบาท
อ่ะแต่จริงๆวิธีการคิดมันมายังไงไอ้ไอ้หนึ่งร้อยบาทคือเราเราให้ให้ให้นกมีเงินเท่ากับไก่ก่อนแบบนี้ เราจับให้เขามีเงินเท่ากันก่อนแต่นกมากกว่าก็เลย มันมาแบบนี้นะ เมื่อกี้ครูบอกว่าไก่มีเงินเป็นจำนวนเก้าสิบแต่นี้ถ้าไก่มีเงินอยู่ A บาทไม่ใช่ตัวเลข
หมาฟินค่ะ
อ่ะโอเคใบเตย ให้นกมีเงินเท่ากับไก่ไปก่อน นกจะมีเงินเท่าไหร่
โอ้ช่วยด้วย
เด็ก
ใบเตยบรรทัดที่ครูชี้อยู่อ่านว่าอะไรเอ่ย
ไก่ มีเงินเอบาท
โอเค นกเนี่ยครูบอกว่าให้เท่ากับไก่ไปก่อน
ว่า พาย พายพายพาย
นกจะมีเงินกี่บาท
Dad I'm hungry hi hungry I'm
นกจะมีเงินเอบาท
ใช่เท่ากันไปก่อน
dead
นกก็ จะมีเงินอยู่
This way
A บาท
why why why
โอเคนะถ้ามีการเปรียบเทียบกันระหว่างของสองสองอย่างหรือคนสองคนอ่ะมีคำว่ามากกว่ากันน้อยกว่ากันเนี่ยให้เท่ากันไปก่อน นกมีเงินมากข้างหลังเนี่ยจะให้นกเขามีเงินมากจะใส่บวกหรือใส่ลบดี
เอ้ยอัน
บวก
บวกถูกต้องโอเคแล้วบวกเท่าไหร่
อันมึงแชร์สกรีนหรือว่ายังไงวะ
ก็ตามโจทย์บอกก็คือบวกอีกสิบ โอเคนะอืม
โอเค
โอเค <laughs> วันนี้ไปช้าๆแบบนี้แหละเนาะเพราะโจทย์อันนี้ถือว่า
ว้าวว้าวว้าว
ถือว่ายาก ยากเป็น
ว้าวว้าว
ขั้นขั้นที่สองของโจทย์สมการเนาะอ่ะโอเค นะ นก มีเงินไม่ได้มากกว่าน้อยกว่าและมีเงิน เป็นสามเท่า ของไก่ แบบนี้ เวลาเราจะสมมุติใครก็ตามเนี่ยให้เราสมมุติคนที่ถูกเปรียบเทียบคนที่ถูกเปรียบเทียบก็คือ ก็คือไก่ โอเค สมมุติเป็นอย่างนี้ก่อน
อื
สมมุติว่า
ม
ถ้าไก่มีเงิน ถ้าไก่มีเงินเอาครัวสมมติเป็นเป็นตัวตัวเลขปกติก่อนนะถ้าไก่มีเงินอยู่ห้าบาท นกจะมีเงินกี่บาท
ฉันทำไมแบบอัพ
เอาใครก็ได้ตอบคุณหน่อยใครก็ได้ โทษ
นกมีเงินเป็นสามเท่าของไก่ไก่มีเงินห้าบาทนกก็ต้องมีเงินสิบห้าบาทเท่ากับ easy
ถูกต้องเพราะนี่ไงสามเท่า ของนก
ครับคุณอะไร
เป็นสามเท่าคือสามคูณนี่ไงสามคูณกับไก่
อื ม
ก็กลายเป็นสิบห้า
ฮ่าฮ่าฮ่า
อืมเห็นป่ะอันนี้จะง่ายกว่าเมื่อกี้ถูกไหม แล้วถ้าไก่มีเงินอยู่ไก่มีเงินอยู่
ได้ได้ได้
แปดบาท
It's muffin time.
อ่านตามนี้เลยนกก็จะเป็นสามเท่าของไก่แสดงว่านกก็ต้องเป็นสามคูณกับเงินกับไก่นั้นก็ออกมาเป็นยี่สิบสี่ อันนี้จะง่ายถูกป่ะเพราะมันเป็นเรื่องของการคูณปกติแต่ให้สังเกตนะ ครูจะสมมุติคนที่ถูกเปรียบเทียบ คนที่ถูกเปรียบเทียบคือคนข้างหลังเราจะข้างหลังก่อนเสมอนะ โอเค ทีนี้จะเรียกตอบนะ จะคนละหลักกับเมื่อกี้นะ จะคนละหลักกับเมื่อกี้เพราะว่าคำคำถามมันจะ โจทย์จะเปลี่ยนไปนิดโจทย์เราจะเป็นลักษณะของตรงนี้ มีการเปรียบเทียบกันระหว่างนกกับไก่ ให้เอาไก่ขึ้นมาก่อนสมมุติไก่ก่อน แล้วก็การเปรียบเทียบของเขาเนี่ยจะเป็นสามเท่า โอเค ดังนั้นครูถามอ่านถ้าสมมติครูให้ไก่มีเงินอยู่ A บาท นกจะมีเงินกี่บาท
สามอี
สาม A ถูกต้องแค่นี้เองดังนั้นถ้าเป็นสามเท่าของถูกป่ะอ่ะโอเค เฮ้ยลืมไปเลยพัดยังอยู่ปะเนี่ย
ยังอยู่ยังอยู่
ของพัดของพัดครูเปลี่ยนตัวเลขนิดนึงนะ
เริ่มเริ่มมาเปลี่ยนตอนแรกเลย
แต่แต่แต่พัดตอบได้อยู่แล้วแหละอ่ะอย่างเงี้ย
นกมีเงินสองส่วน
ถ้าสมมติไก่มีเงินอยู่ B บาท นกจะมีเงินอยู่เท่าไหร่
สองส่วนสามบี
แบบนี้ แสดงว่าถ้าถ้ามันเป็นการเปรียบเทียบของสองคนนะอย่าลืมนะ สมมุติข้างหลังก่อนนะ ไก่มาก่อนไก่มีเงินเป็นอะไร เป็นตัวแปรไปก่อนเพราะเรายังไม่รู้ว่าเขามีเงินจริงๆเท่าไหร่ก็เป็นตัวแปรไป เอาโอเปกบ้างนะโอเปกบ้างนะ
เออเอาเลยกูเห็นเห็นมันร้องเพลงมานานแล้ว
อะไรนะ
นะ โอเปกนี่จะต้องเปลี่ยนชื่อนิดนึงชื่อเอวา
ฮะ
เอวามีเงินเป็นของอาดัมแต่ครูอาอาดัมครูไม่เขียนแบบนั้นนะครูเขียนอย่างนี้นะ
โอ what
อาดัม
โอ
โอเค
โอ โออาดัมโออาดัม
เพื่อนพ่อ เพื่อนพ่อผมชื่ออา เพื่อนพ่อผมชื่อดำครับ และผมนับถือเขาเป็นอาครับก็เลยเรียกอาดำ
เอา ก็อย่างนี้ โอเคกูถามโอเปก
ครับ
คนแรกตรงเนี้ยกูควรควรจะเขียนชื่อใคร ตำแหน่งบรรทัดบรรทัดที่สอง
อาดัม
อาดัมถูกต้องเพราะเราจะต้องเอาคนที่ถูกเปรียบเทียบคือข้างหลังเนี่ยมาเขียนก่อน อ่ะ เอาถ้าถามโอเปกอาดัมเนี่ยยังไม่รู้เงินจริงๆว่าเขามีกี่บาทมันก็ต้องเป็นตัวแปรถูกไหม
ครับ
โอเปกอยากให้เป็นตัวอะไรเอ่ย
เอ บี ครับ เอ บี
เอา เอ บี เลยเหรอเอาตัวเดียว
เอวี
อ่าเอาตัวดีก็ได้ ตัวดีก็ได้ครับ
เอาตัว D นะอ่ะตัว D อ่ะมีอยู่ D บาท
อ่ะเอบีดี
ดำครับ
ข้างหน้านี้ก็เป็น
อ่ะ
เอ วถูกป่ะอ่ะโอเคโอเปก
อ้าวโบ๊ทถูกมาลองตีมือให้ดีๆ
ตัว A ครับตัว A
ตรงนี้จะเขียนว่าอะไร
ตัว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 ดี
โบ๊ททำมืออย่างนี้ทำมืออย่างนี้
ตัวดีตัวดี
ตัว D แล้วไงต่อ
ให้เท่ากันไว้ก่อนครูบาทปะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ให้เท่ากันไว้ก่อนนั่นตอนนั้นเป็นมากกว่าน้อยกว่าคนละหลักแล้วคนละหลักแล้ว สี่เท่า สี่เท่าของ
คูณ
อะไรคูณอะไรอ่ะ ใช่มันเป็นการคูณจริงๆอะไรคูณอะไร
สี่คูณดีสี่คูณดี
สี่ คูณกับ
ดี
สี่คูณดีถูกต้องนี่ไง
ดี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 
อ่ะเพราะสี่
ดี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 โบ
เท่าของของคือคูณอาดำก็คือดีก็กลายเป็นสี่บาทแบบนี้
โบเอ
ตุ๊ดตุ๊ดก็เจีย
โอเค เดี๋ยวถามก่อน
การูเปะ
วันนี้วันนี้เรียนสบายไหมเนี่ย
กาเป
สบายสบาย
สบายสบายถูกเพราะมัน
ตุเกา
มันมันมีเวลาว่างที่อ่านไปอัดวิดีโออ่ะ
คือ อ๋อโอเค เอาอย่างนี้
ก็คือตุ๊ดตุ๊ด
ครูครูครูมีครูหาเจอแล้วว่า ใครอยากจะอัดวิดีโอเนี่ยนะบอกครูเดี๋ยวครูไปกดปุ่มอนุญาตให้อัดได้โอเคนะครูเพิ่งเจอ
ให้ขวดดีกว่าเดี๋ยวมันเป็นพื้นที่
เดี๋ยวถามเดี๋ยวถามก่อนครูครูจะมีชื่ออยู่สองคนเนี่ยข้างหน้าข้างหน้าเอาชื่ออะไรดีเสนอครูหน่อยดิไม่เอาชื่อพ่อแม่เพื่อนไม่เอานะนะ
เอาเรียบด่วนก็ได้ครูเรียบด่วน
เรียบด่วนโอเคเอาเรียบด่วน ชื่อคนเหรอเนี่ย
<laughs>
เอาชื่อเรียบด่วนก็ได้เอาแล้วข้างหลังชื่ออะไรดี เอาชื่อคอกซิ่งแล้วกันเนาะ
คอกซิ่ง
ของฟินของฟินว่ะ
เรียบด่วนคอกซิ่ง
อันนี้ชื่อคนนะ
คอกซิ่ง เฮ้ยคอกซิ่งคอกซิ่ง
ชื่อคนนะ เอาโอเคแต่ถามเตยถามเตยนะถามเตย ครูจะถามว่าตรงตรงบรรทัดบรรทัดบรรทัดที่สองเนี่ย เอ้ยยังยังจบไม่ครบเออจบไม่ครบเอาแค่นี้ก่อนอ่ะโอเค ก่อนก่อนถามครูสรุปอีกทีนะ มันจะมีคนอยู่สองคน แล้วมีการเปรียบเทียบเปรียบเทียบเปรียบเทียบเงินกันอยู่ แต่กรณีนี้จะเป็นการเปรียบเทียบเอ่อบอกเป็นลักษณะของคนเท่า โอเคนะ แล้วเรียบด่วนก็ยังไม่รู้ว่ามีเงินจริงๆกี่บาท คอกซิ่งก็ยังไม่รู้ว่ามีเงินจริงๆกี่บาทอ่ะใบเตยนะใบเตยนะ
ก็คือ ที่สวย
จะต้องเริ่มต้นด้วยคนที่ถูกเปรียบเทียบ
ว่า
คนที่ถูกเปรียบเทียบ ชื่ออะไร
ชื่อคอกซิ่ง
คอกซิ่งถูกต้องฉะนั้นจะต้องเริ่มสมมุติที่คนนี้เอาคอกซิ่ง
เออ
อ่ะแล้วทีนี้เขามีเงินจริงๆเท่าไหร่ไม่รู้
เดี๋ยว
ก็ให้เป็นตัวแปรอ่ะโอเคใบเตยชอบชอบตัวแปรภาษาอังกฤษ เออคุณเลือกให้ดีกว่าใบเตยตัว T แล้วกัน ตัว T โอเค ลักษณะนี้นะ ถ้ามีคนสองคนที่ยังไม่รู้อะไรของเขาเลยเนี่ย แล้วมีการเปรียบเทียบกันเนี้ย ให้เริ่มต้นของคนข้างหลังก่อน แล้วก็คนละหลักกับเมื่อกี้นะ ตอนนี้เป็นสองเท่าของ ตอนนี้เป็นการเปรียบเทียบสองเท่าของ โอเค ทีนี้บรรทัดที่สองก็ต้องเป็นการสมมุติ
Nice.
อเวนเจอร์
เทียบด่วน โอเค ถามใบเตยนะ ถ้าเจอคำว่าของเกี่ยวข้องกับการคำนวณอะไรเอ่ย
คูณ
คูณเสียงใครใช้ใบเตยปะ ใครก็ได้เอาโอเคอ่าใบเตยฟังด้วยนะ
Nice.
ของก็คือคูณ โอเค บอกใบแล้วทีนี้
การลงชื่อนี้
ตำแหน่งตรงเนี้ยเลียบด่วนจะเขียนอะไรดี
การลงชื่อ
เรียบด่วน
โอ้บอกใบขนาดนี้เลยนะเนี่ย จะมีเงินอ้าวนี่ไง บอกบอกใบอย่างนี้อะไรนี่ มีอะไรเอ่ยอ้าวใบเตยนี่เรียกอะไร
อืมเลขสอง
สองของคือ
คูณ
คูณ แล้วถามต่อ แล้วคอกซิ่งอ่ะคอกซิ่งเขามีเงินเท่าไหร่
เขามีเงิน อืม
บนบนบนหน้าจอเขียนไว้ชัดๆเลยคอกซิ่งมีเงินเท่าไหร่คอกซิ่งนี่ไงเราเขียนไว้แล้วไงคอกซิ่งนี่ไงคอกซิ่ง มีเงิน
เขามีเงินทีบาท
อ่ะถูกต้องนี่ไงฉะนั้นถ้าเอามารวมกันนี่ไงก็เป็นสอง คูณกับของคอกซิ่งก็จะกลายเป็นสอง ทีนี่มันมาอย่างเงี้ยมันมาอย่างเงี้ย เดี๋ยวถามก่อน ใบเตยทันไหมเนี่ย
พัน
เขาเนี่ยเอาเขาเนี่ยทันนะทันนะดังนั้นเวลาเราอ่านโจทย์อ่านโจทย์ดูดีๆเขาเปรียบเทียบมันมีสองแบบ
อื้อหือแสงอาทิตย์โคตรแสบตา
วันนี้จะมีเปรียบเทียบสองแบบคือมากกว่าน้อยกว่า จำนวนเท่า จำนวนเท่าของถ้าเป็นมากกว่าน้อยกว่าเนี่ยก็คือจะเป็นตัวแปรบวกกับอ้าวสมมุติเป็นมากมากกว่าอยู่สิบก็บวกสิบถ้าน้อยกว่าอยู่สิบก็ต้องเป็น a ลบสิบแบบนี้แต่ถ้าเป็นจำนวนเท่าของก็คือสอง
อเวนเจอร์
โอเคนะเดี๋ยวครั้งหน้า ครั้งหน้าก็จะถามนี้แหละเพราะว่าถ้าถ้าไม่เคลียร์นี้ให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 ้ดีเนี่ยเดี๋ยวไปทำโจทย์ไม่ได้จริงเนาะ อืม